Yeah. I wanna
ป่วยที่เราสัตว์ต่อเคยกับมึงจะเฮี้ยหน้าตาเฮี้ยสัตว์ต่อที่เราสัตว์ต่อเด็กไอเด็กแม่ตายเฮี้ยหน้าตาเฮี้ยหน้าตาเฮี้ยสัตว์ต่อหน้าตาเหมือนคนเฮี้ยหน้าตาเฮี้ยหน้าตาสัตว์ต่อลูกดีเฮี้ยสัตว์ต่อไอหมูเด็กแม่ตายลูกฮีโปสัตว์ต่อลูกดี เรื่องเรานี่กูขาสั้นจะปลาคู่จะปลาคู่สัตว์ต่อมึงด่าเฮี้ยมึงต่อเฮี้ยด่ากูด่าไปด่าคู่กูไปด่ากูกลางชีสัตว์ต่อมึงไฟเว้ยมึงฟังไมกูนะสัตว์ต่อเฮี้ยไมก็กลับไมก็กันนี่มึงด่าฟังไมกูที่กูโดนสัตว์กูเจ๊กูไม่เหมือนมึงสัตว์ต่อลูกดีมาตายนั่งนั่งทุงนั่งถอยลูกดีมาตายลูกต่อมึงสัตว์ต่อเฮี้ยเราสัตว์ต่อนี่กูขาสั้นเด็กข้อตัดต่อข้อนั้นมาตายเด็กที่ไม่สัตว์ต่อ
ระหว่างลิเกกับฮิปฮอปในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก All the hate I try to take my spot every motherfucking time every song I drop. เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอแรปแล้วมึงไหลหลักเหมือนไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพร่ไปเรียนหนังสือมาให้จบแกล้งทำเป็นบ้าในยื่นหน้ามาให้ตบแรปเปอร์มีกี่ชื่อไหนมึงไปเรียงมาให้หมดตอนเขาโหวตสุดยอด MC ไม่เห็นมีชื่อกูให้กด Fuck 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 with everybody and I fuck fuck why you rap so funny hey yo fuck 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 that red Ferrari hey yo fuck.
ตายคนต่ออ้วนต่อเฮีย
ดีกว่าเพื่อนไปดีกว่าเพื่อน คิดฟรีแล้วคิดฟรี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 ไม่ต้องกูไปคิด
ไอ้นี่กูโอเคที่มึงด่าเฮียมึงต่อเฮียสัตว์ต่อเฮียกากสัตว์ต่อเฮียไก่กูมึงต่ออีด่าเฮียมึงต่อเฮีย
อ๋ออย่างงี้ปะ มึงอยากแก้ปะ ถ้ามึงอยากแก้ก็ลงมาถึงดิกูดิมึงหาเจอนะที่โซดิกไก่คุยมึงหาเจอดิมึงไปถามดิคุยมึงอยากรู้ใช่ปะกูใครกูปอนโซดิกเอ้ยกูทานโซดิกก็ได้อย่างงี้
ฝ่ายต่อเฮียด่ากูเป็นนั่งด่ากูตายเพจไปนั่งเดียวนั่งนั่งแพ้ นั่งแพ้คนไปนั่งแพ้คนเดียวเว้ย ไปนั่งแพ้คนเดียวสัตว์ต่อนั่งไปนั่งคนไปต่อที่นั่งประมาณไม่แต่นี่ว่าได้ไปคนไปต่อเฮียไปต่อไปต่อ
ปอนอาณาเขตไอ้เหี้ยมึงไม่ได้รู้จักอะคุย กากไอ้เหี้ย ไปเพื่อนคิดฟรีคิดฟรีคิดฟรี
ไว้ไอ้ต่อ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 นั่งฟังไปไปว่าได้ไปคนไปต่อว่าได้ไปขี่ตามผีโปขี่แม่ไปต่อหนีเว้ยหนีเว้ยไอ้ต่อ
ฟรีไหมฟรีไหมฟรีไหม อ๋อหนีหนี
หนีเว้ยเสี่ยว
อ๋อหนี
ก้มลงไปกราบกูไปเป็นจาง วันๆเอาแต่ร่ำเอาแต่รวยตัวจริงอย่างกับเฮงอย่างกับซวยรำคาญพวก MC ดีแต่อวยผลประโยชน์ไม่มีให้มึงมีแต่ควยหุบปากไปให้หมด เอาตีนเข้าไปอุด ปากกาเอาไปจดแล้วไปเขียนในสมุดว่าฟ้ามันยังกว้างมันยังห่างอย่ามากลางกับรามเทพบุตร I know that.